สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official ครับ เอาผู้กอง
สวัสดีครับมื้อนี้เฮาอยู่ข้างวัด มาบตาพุธนะครับมื้อนี้
ระยอง
ระยองนะครับระยองนะครับ
เป็นคืนที่สองแล้วครับ
เป็นคืนที่สองครับเมื่อคืนนี้เฮาเรียนอยู่ ประตูน้ำนะครับ ก็เรียนได้ข้าวหนึงนะครับก็เกิดเหตุการณ์ ที่บ่อยากให้เกิดนะครับ แต่เฮาก็เต็มที่นะครับมื้อนี้นะครับ FC อยู่ไกลนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมมา
มาเลยครับรับรองครับมื้อนี้รับรองได้
รับรองว่าได้เล่นแน่นอนครับ
แน่นครับ
นะครับ บัตรค่าเข้าชม เท่าไหร่กันอาจารย์ค่าเข้าชม ร้อยเท่าไหร่บัตรเข้าชม
160 บาทครับ
160 บาทนะครับ ถือว่ามาซอยอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานท่องเที่ยวนะครับ
ตอนนี้บรรยากาศประมาณจักโมงครับ
ฮะ
บรรยากาศ
เดี๋ยวนี้บรรยากาศ7โมง7โมง46
5โมง46
7โมง
5โมง 46ครับ
17นาฬิกา 46นาที
ตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วผมมือลืมไทยครับเมื่อกี้เนาะโอ้สิได้
เพราะว่ากินเขาวหิวเขาวหลาย
แม่นครับ
เขาวเที่ยงกับเขาว
ข้าวแลง
พร้อมกัน
แม่นแม่นครับ
มันก็เลยหิวนะครับ ได้มะม่วง
เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ
ได้มะม่วงมะม่วงกับบักมี่
นี่ครับ บักมี่บักม่วง บักมี่ กินบักมี่นี่ระวังด้วยครับ
มันเป็นยัง
ระวังมันสิติดเด้อครับ
กินยัง
ติดมือ ยามบักม่วงเอ้ยยามบักมี่ติดมือ
ไก่ยายสีแล้วนี่
แม่นครับบักยาสีบ่ได้
แล้วมาบ่มีเลย
เป็นหยังครับเพื่อมาบ่มี
เรียกกับเพลงกันมาก่อน
แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักบักมี่
เออ
ย้อนบักมี่
ยังมีละ
ยังนี่ละ <laughs> นี่ครับคือบรรยากาศตอน5โมงกว่าๆครับทีมงานก็สิไปตั้งของ เตรียมพร้อมการแสดงนี่คืออุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ครัว
ยกกับปุกแก๊สมันก็ดูยกกับปุกแก๊สให้นี่นี่
นี่ครับ
นี่นี่นี่
แก๊ส
แก๊สมันนี่ เวลานะครับ
นี่คือแก๊สหม้อประกอบอาหารครับของทีมงาน มื้ออื่นเฮาก็
ปลาหมึก
มื้ออื่นก็สิได้ปลาหมึกครับเพราะว่า
คุณแม่
คุณแม่
เรา
ผักโอนมา
อาหารไหมเนาะ
แม่ครับ
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
คุณแม่ผักครับ
สนับสนุนได้
ได้ค่าปลาหมึก
ค่าอาหารเนาะ
ค่าอาหาร
ซื้อปลาหมึกไปกินอยู่พุ่นเนาะ
แม่ครับก็สิถ่ายคลิปพร้อมเนาะครับ
ครับครับกินปลาหมึกนะครับ
ปลาหมึกกินหลายอย่างครับเฮาใส่ให้มันอันเกิดประโยชน์หลายคน
เครื่องดื่ม
อย่างดื่ม
ครับซื้อเครื่องดื่ม
อาหาร
งวดก้อนก็ได้เนื้อท่านนี่เหมือนอยู่ได้เนื้อ
แม่นนั่งครับ
เนื้อท่านนี่ได้ในทอดเหมือนอยู่ครับ
แม่นแม่นครับคือว่าโอนมานี่คือบ่ส่วนเปล่าครับทีมงานกับบริหารนะครับเนาะ
เออบริหาร
ที่ให้ผู้กองบริหารนำผู้กองเราบริหารเราสะดวกครับ
มันไม่มีห้องน้ำ นี่
เอาครับผม
เอามื้อนี้นะครับพอดีน้องไส้นะครับเพิ่นเอา
ครับ
เอาขนุนเอาบะหมี่มาให้นะครับ
ขนุน แม่น
เทคนิคการพางมีนะผมได้มาจากภาคเหนือนะครับ
ลองมาครับผู้กอง
ภาคเหนือ
ครับผม
ใส่ถุงครอบนะครับ
ครับ
น้ำนี่ต้องเอามีดใส่น้ำน้อยมันยังบ่ติดยางยังบ่ติด
ครับแม่น
ตอนเขาปอกว่าได้สิ
มาเบิ่งเทคนิคการผ่าบักมี่ของครูก้อง
ยางบ่ติดนะครับยางบ่ติด
ครูก้องว่ายางบ่ติด ยางบ่ติดยางบ่ติดมือ
ยางบ่ติดมือนะครับ เจ้าติดมีด <laughs> เห็นไหม
โอ้ย
นะครับนะครับ
โอเคครับโอเคจะได้กินครับ
มีดเคยเขาครับมีด ไปฝนมา
บักมีดนี่บักมี่นี่ผมของมักกันนี่ เสียดายเสียดายเด้
นะครับ
ของชอบไปเลย ไม่ได้กินใบหรอกมั้ง
ทางครับกินทาง ครับเพราะว่า ไอ้ งู ไอ้ยังก่อนฮะ
เดี๋ยว
ยางบ่มีมันถึง
อันใจมากนะครับ
ครับอันนี้ต้อง
ได้ยัง
สิบห้าบ่มีครับ
บักบกครับ
บักบกเด้
ครับ
มันออกทุเรียนติ
<laughs> แม่ครับแม่บักทุเรียนหน่อยครับ
หมักทุเรียนน้ำหน่อยครับ
แม่น
น้ำหน่อย
ครับ
ทำไดเนาะนี่เนาะที่ว่าเขาออกคลิปบ่
แม่นครับ
ครับอันนี้สิบปันกันกโลบาทนะสี่คัน
ก็ลดบ้า
แม่ครับแม่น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 ครับผม
งาได้มัน
โอ้ตีตีออกตีออก <laughs> งะออก โอ้ อันใจเรามักอยู่ครับเรามักอันเรื่องตีแต่เรื่องงะ
นี่ครับนี่
ฮะต้องรูปก่อน
มันต้องรูปแม่นครับเอาต้องใส่ในรูปนี่ยางออกมาแล้วนี่ยางผม
ใส่ถุงแล้วก็รีบต้องใส่ถุงครับผมใส่ถุง
ถ้าใส่ถุงยางดีมาทุกอย่างครับ
แม่นครับ
โอ้สปอร์ตเซเว่นเขาว่าใส่ถุงไม่ค่าเหรอแม่เนาะ
ผมคนละยางคนละยาง
โอ้เตี้ยเอาบ่ใส่ซื้อของมานี่แม่
โอ้มาใส่อีกเนาะน้ำเพียงเนาะ
ครับนี่นะครับ 10 บาท แบ่งเห็นเป็นสี่ส่วนนะครับระบาดสี่ขั้นนะ บาทสี่ขั้นมาต้องแบ่งกันกินครับแบ่งกันมา
แม่นครับผม
กินน้ำกันครับ นี่ครับ มาทุเรียนแพง
แม่นครับกินบักมี่แท่นครับ
มีโอกาสก็สิได้กินอยู่หรอกเนาะ
อยากอยู่ครับพี่น้อง
อยากอยู่เดี๋ยวอดเอาจังหน่อยครับ
เปิดเอาครับผมกินของ
เพิ่นอยากให้กินแบบทุเรียนเนาะ
เขาเป็นบักทุเรียนอีสานเนาะ
กินทุเรียนอีสาน
ทุเรียนอีสานแต่ก่อน
เอานั่นมันคือหลายแท้ เอานี่ร้อนนั่นบ่
อันนี้กินอันนี้ได้ออาจารย์ใจได้อนี่
ใส่
เดี๋ยวให้อาจารย์ใจซิมก่อนนี่เด้อ
โอ้อันนี้บ่
แม่เขากินอันนี้ได้อ
โอ้ยเพิ่นผมกินแล้วผมแพ้ไหมผมกินแหมผมกินบ่ค่อยได้เวียนมัน
นี่คือ
แต่ได้กินกับ
นี่
ปวดหัว
ของแสบของแสบ
อันนี้ของแซ่บด้วยครับนี่
เอาลอง
หัวพอกินด้วยได้ปวด
เอาครับเอา
ปวดหัวได้กินโอ้
แล้วก็สิแป้งแป้ง
เบาเรื่องหัวมอนครับพี่น้องเอาเรื่องหัวมอนซื้อเนาะตามใจเนาะ
นี่ครับโอ้
บ่บอกกับบ่ได้หัว
แม่น
กัน
ถ้าบ่ก็เออ
ถ้าบ่เอาผัวเด้
ฮะถ้าบ่เอาหัวก็บ่ได้
เออ
บ่ได้
บ่ได้ลูก
ครับนี่
ตรงนั้นล่ะ
ออกมาแล้วครับนี่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือนะครับก็คือ
งะออก
งาออกงาออกตีออก
ดีออก
มาตีเนาะพูด
บู
อันนี้นะครับคือเนี่ยเอาอันนี้ไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวสิเอาอันนี้ชิ้นหนึงครับ
เป็นศาสตร์นะครับ
มันเป็นยางๆเพราะยางมันออกไปแล้วนะครับ
อ๋อ
บักมี่นะครับ มันหน่วยน้อยๆ เขาเอิ้นว่าหยังก่อนอาจารย์ใจ
เอ๊ะ
หน่วยน้อยบักมี่ไหม
เขาเอิ้นหำ
อ่ะ หำหยังก่อน
หำบักมี่
แม่นอยู่ติ
แม่น
นี่ครับคือผู้ชำนาญการ
เขาเจ้าเอิ้นหำ
หำ
หำ
แม่นอยู่ หำคือตอนน้อยๆ เนาะ
หำน้อยๆ เออ บักหลา บักหลา หำช่วงมันน้อยๆ อยู่นะ มันเป็นหำอยู่ เออ อันใหญ่มากแล้วมันเป็น
เป็นหน่วย
เป็นหน่วย
มีหน่วยหนึ่ง
หำมันหายไป
หำมันหายไป มันเลยใหญ่ขึ้น เหลือแต่บักมี่บัดนี้
นี่ครับ กินบักมี่ก่อนครับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณน้องชายได้บักมี่มาฝากนะครับ คันบุญมีก็สิได้กินบักทุเรียนเนาะ
คันบุญมีครับผม ตอนนี้มีแต่บุญเหลี่ยมกับบุญกล้อง
มีแต่บุญเหลี่ยม
มีแต่บุญเหลี่ยมกับบุญกล้องครับ คือสิบ่ได้กินดอกซั่นเนาะ บุญเหลี่ยมกับบุญกล้องบ่ได้กินครับ
เพิ่นบอก
อยากให้พาบักทุเรียนให้เบิ่งกับพาเป็นนะครับ
แม่นครับ
เราต้องหาบักทุเรียนซะก่อนนะครับ มื้อนี้พามีก่อนเนาะ
แม่นครับ
ถ้าเตรียมมื้อเฮาได้
ตอนนี้คือกำลังผ่าบักทุเรียนอีสาน
เออ นี่ครับ
ทุเรียนอีสาน
วันนี้ผมก็สิแบ่งให้นักดนตรีนำ ให้ซุมรถบัสนำครับ
ครับ
แต่ว่าอาจารย์บุตรกินมาได้ อาจารย์บุตรใช่ไหม
เพิ่นว่าปันกัน
กินแล้ว
ปันกินกัน เพิ่นว่า
นี่เห็นบ่ เอาไปปันหมู่เลยบ่เนี่ย
อันนี้บ่ครับ
แม่นครับผม
อันนั้นเอาไปปันหมู่
เอาปันหมู่ใส่ล่ะ
เอาคุณแม่ คุณแม่ครับ เอามี เอามี นี่ นี่ นี่
เอานี่ครูกล้องก็ให้มา มาปันหมู่ว่าเหรอ
มาแม่ มาครับผม
มา มา
มาครับคุณแม่ ครับคุณแม่รถบัสครับ แม่ลำไย
มาเอาบัดนี้ มาเอา
นี่เอาบักใหญ่ๆ เลยครับคุณแม่
เอาเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือปันทีมงานครับ
เจ้าของ จ้า จ้า รวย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 
มาจากบ้านเลยนะ สวนเพิ่นนะ
ครับ เจ้าของ
กินมันนวลนี่ผู้เดียว
เจ้าของสวนมีครับ
ต้องไปหากระดาษหนังสือพิมพ์เช็ด
แม่นครับ
เช็ดก่อนนี่ครับ อันนี้เขาจะไปให้รถ เอาปลาไปนี่เนาะ พออยากกินกันมากินเนาะ
แม่นครับแม่น เออ ปลาไปเลยครับ
กินกันครับ
อันบุฟเฟ่ต์ ผู้ใดกินก็มากิน
บุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ครับ เอาป่ะครับ เอาป่ะ
เกิดปัญหาแล้วครับผม ครูก้องว่าใส่น้ำมันนะ
มันล้างจังซี่บ่ออก มันต้องเสียบแล้วก็จังค่อยดึงออก
ตอนนี้มีปัญหาแล้วครับ ยางบ่มีติดมีด พยายาม พยายามเอายางมีออก
ใส่น้ำมันเนาะ
น้ำมันหรือบ่น้ำมันนะครับ แม่ตายออกบ่แล้วมันนี่ มันว่ามันสิออกง่ายเสร็จแล้วมันนี่
แม่นครับ คือว่าบักมี่น้ำยางมันบ่ติดอันมือคนอยู่ แต่ติดมีด
มันติดมีดมันนี่
นี่ครับบรรยากาศ
แต่ว่าความเย็นนี่ มันอาจจะใช้ความเย็น ความเย็นบ่ว่ายางมัน
บรรยากาศช่วง 5 โมงครับผม ช่วง 5 โมง แล้วผมสิพาไปเบิ่งเวทีครับ ไปเบิ่งเวทีบรรยากาศ มานะครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ข้างวัดมาบตาพุดระยอง มื้ออื่นเฮาไปที่อันว่าได้ยินว่าพระราม 2 ครับ มื้ออื่นย้ายไปพระราม 2 แล้ว ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจทีมงานเลยครับ ตอนนี้ระบบเสียงของอันอุบลสายัณห์ซาวด์กำลังจูนลำโพงครับ เช็คลำโพง เช็คเป็นความถี่ นี่ครับเวที สถานที่ก็นี่ครับ ที่ว่ากว้างอยู่ครับ บ่ซ้ำ บ่แคบครับ กว้างกว่าอันมื้อวานอยู่ครับ โอเคนะครับพี่น้อง ผมก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าก็สิมาใหม่ เรื่องนี้แหละครับ คลิปหน้า ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ช่องยูทูบนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลิน Official คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม